สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำหมูแดดเดียวป้าแก่ค่ะ ป้าแก่ไม่ได้ขายเฉพาะหมูแดดเดียวเท่านั้นนะคะ ยังมีเนื้อแดดเดียว ปลาสลิดแดดเดียว ปลาช่อนแดดเดียวด้วยค่ะ ป้าแก่วางแผงขายอยู่ที่หน้าร้านเอกชัยสาลี่สุพรรณ จังหวัดสุพรรณบุรี ถ้าหากว่าไปเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีแล้ว อย่าลืมแวะซื้อของฝากที่ร้านเอกชัยสาลี่สุพรรณนะคะ ช้อปปิ้งของฝากที่ร้านเอกชัยสาลี่สุพรรณแล้วเดินมาที่หน้าร้านก็จะเจอแผงของป้าแก่ค่ะ มีผลิตภัณฑ์แดดเดียวหลายชนิดเลย แบบทอดแล้วก็มีนะคะ แผงของป้าแก่สะอาดค่ะ ป้าแก่จะคอยปัดแมลงตลอดเวลาเลยนะคะ มีปลาส้มด้วยค่ะ เนื้อแดดเดียวน่ากินมาก และถ้าใครบอกว่าซื้อแล้วอยากจะกินเลย ไม่รอกลับไปทอดที่บ้านแล้ว ป้าแก่ก็มีแบบทอดแล้วด้วยนะคะ ซื้อแบบทอดแล้วกินได้เลยค่ะ ออกไปเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีมา แล้วก็เจอร้านหมูแดดเดียวป้าแก่นี่แหละ ซื้อกลับมากินที่บ้านนะคะ ทั้งหมูแดดเดียว ปลาสลิดแดดเดียว อร่อยมากๆค่ะ ป้าแก่ฝากบอกด้วยนะคะว่าไม่ว่าใครจะอยู่จังหวัดไหน ก็สามารถสั่งหมูแดดเดียวผลิตภัณฑ์แดดเดียวของป้าแก่ได้ด้วย เพราะป้าแก่จะส่งขนส่งเอกชนนะคะไปให้ทั่วประเทศเลยค่ะ ป้าแก่หมูแดดเดียวโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า ห้า สี่ สอง หก ค่ะ กินแล้วอร่อยจึงมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จักกับป้าแก่หมูแดดเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ